จุงกา แม่เอาวองโอนครบคุกเนี่ยนะครับ ก็ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกทุกท่านนะก็วันนี้ก็พบมาพ้อกันเนาะกับผมนะครับประแดงเพลินนะครับ ช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะก็ ช่วงนี้ก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันค่อนข้างเยอะนะครับแสบจมูกแสบคอไปหมดเลยนะครับทุกคนนะ ขนาดอยู่ในบ้านนะครับนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เวลาออกไปไหนมาไหนเนาะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ทุกคนวันนี้ก็ พาทุกคนทุกท่านนะครับ มาแซ่บมาจวดคือเก่านะครับอยู่บ้านนะครับ วันนี้ก็ได้เป็นอันนี้นะครับ น้ำตกหมูนะครับทุกคน น้ำตกหมูนะครับนะแล้วก็ส้มตำปูปลาร้านะครับ กับขนมจีนนะครับ แล้วก็ มีผักเป็นผักกาดขาวนะครับ ทุกคนนะวันนี้ก็ ผักไม่ค่อยเยอะนะครับ ทุกคนไม่ได้ไปตลาดนะครับ ทุกคนนะโอเคนะครับ ก็ แซ่บๆจวดๆนะครับ ก็วันนี้ นะครับ ก็ อยู่บ้านเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับนะ ก็ ก่อนที่เราจะมาแซ่บมาจวดก็ถามข่าวทำข่าวนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมครับ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนสบายดีนะ มีเงินมีทองใช้เยอะนะครับ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ส่วนผมก็สบายดีนะครับ ทุกคนนะโอเคนะครับนะทุกคนนะท่านใดยังไม่ได้ทานข้าวนะครับ ตักข้าวมาแซ่บมาจวดด้วยกันเลยนะครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับ ทุกคนวันนี้ก็มีเป็นข้าวเหนียวนะครับทุกคนนี่นี่ไม่ได้นึ่งเองนะ ซื้อเข้ามา <laughs> นะข้าวเหนียวนะครับ ทุกคนอ่ะโอเคนะครับ วันนี้ก็ทานกับแม่บ้านสองคนเช่นเคยนะครับทุกคนอ่ะโอเคทุกคนมา พูดมากก็ไม่หายหิวนะครับ จัดเลยแล้วกันนะ น้ำตกก่อนแล้วกัน น้ำตกหมูแซ่บๆ อืมอร่อยครับทุกคน จ้ำกับข้าวเหนียว สุดยอด อืม อืม น้ำพริกกากหมู กินกับน้ำตก มาด้วยครับ อร่อยครับ กรอบมาก อร่อย ทำไมผมเรียกว่าหมูน้ำตก น้ำตกก็อร่อยนะทุกคน ส้มตำก็แซ่บ จวดๆ อร่อยครับทุกคนร้อนเหงื่อแตกเลย เผ็ดด้วย มาด้วยครับแซ่บ ตอนยังไม่กินคิดว่าน้อยนะครับคิดว่าจะไม่หมด เออคิดว่าจะไม่อิ่ม กินไปกินมาเกือบจะไม่หมด
อิ่มไหม
น้ำตกแซ่บๆครับ ดื่มน้ำมะพร้าวมาลีนะครับทุกคน ไลโปซอฟ ก็ อร่อยมากครับทุกคนวันนี้ก็กินน้ำตกกับส้มตำปูปลาร้านะครับแล้วก็มีขนมจีนแล้วก็แกล้มกับผัก นะครับก็อร่อยนะครับนะก็ เผ็ดด้วยนะครับทุกคน ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆนะครับส่วนท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมและชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับทุกคนนะครับวันนี้อิ่มแล้วคงต้องขอกล่าวคำว่าจุมกา สวัสดีครับพบกันใน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับไปแล้วครับ พบกันพรุ่งนี้นะครับ